อาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างกับรถจักรยานสามล้อทรงเตี้ยระนาบพื้น หรือที่รู้จักในชื่อดริฟท์ ไทค์ ซึ่งเจ้าพาหนะตัวนี้ถือเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่น่าสนใจ และวันนี้ก็เป็นโอกาสดีของทีมงานที่ได้เดินทางมาตามคำรับเชิญของฝ่ายจัดการแข่งขันดริฟท์ ไทค์ ชิงแชมป์โลก รายการ สไลเดอร์ คิง สนามหนึ่งประจำปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งมาจัดกันที่บ้านเราโดยใช้พื้นที่บริเวณเขาเรดาร์ที่ตั้งอยู่ภายในจังหวัดกาญจนบุรีเป็นสังเวียนในการแข่งขัน นอกจากนี้ประเทศไทยยังนับเป็นประเทศแรกในทวีปเอเชียที่ได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ ก่อนที่รายการนี้จะเดินทางต่อไปยังอีก หก สนามทั่วโลก ไล่ตั้งแต่อาร์เจนตินา ฮังการี ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา อิตาลี และปิดท้ายที่บราซิล เพื่อนำนักกีฬาที่ทำคะแนนรวมสูงสุดทั้ง เจ็ด สนาม พร้อมกับคว้าแชมป์ไปครอง ด้านพงษ์นครโกมารกุลหรือเก้งรองประธานสไลเดอร์คิงเอเชีย ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่หลงใหลในกีฬาชนิดนี้ และเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้สไลเดอร์คิงเกิดขึ้นในเมืองไทย โดยพี่เก้งบอกกับเราว่าอยากที่จะยกระดับวงการดริฟท์ ไทค์ของเมืองไทยขึ้นมา เพื่อเป็นการพัฒนานักกีฬาของบ้านเราให้ทัดเทียมกับระดับโลก
อยากให้มีความ คล้ายๆกับแพร่หลายในในในภูมิภาคเราด้วย เป็นเป็นหลัก อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีนักแข่งที่มีคุณภาพจาก ทัวร์นาเมนต์ของเขา จากยุโรปจากอเมริกา หรือจากบราซิลหรือจากที่ไหนมามาร่วมแข่งขันเพื่อที่ว่าเราจะแลกเปลี่ยนสไตล์การการเล่นหรือทักษะการเล่น
นอกจากนี้พี่เก้งยังบอกอีกว่าตลอดเส้นทาง สามจุดสาม กิโลเมตร ที่เต็มไปด้วยโค้งและความราบชัน นับเป็นเส้นทางที่ท้าทายความสามารถและทดสอบสภาพจิตใจของนักกีฬาชั้นนำจากทั่วโลก โดยเฉพาะไฮไลท์ในปีนี้คือการมาของมานูเอล เดอฟาเวรี นักแข่งชาวอิตาเลียนแชมป์เก่ารายการนี้เมื่อปีที่แล้วมาร่วมแข่งขันด้วย
คือเราก็ได้ ได้ ได้ตัวแชมป์โลกที่ ที่ได้ ได้แชมป์เมื่อปีที่แล้วของ Slider King เนี่ยก็คือมานูเอลที่เป็นชาวอิตาลีมาเขาก็เขาก็เป็นนักแข่งที่ที่มีคุณภาพครับ ก็แล้วก็ นอกจากนั้นก็จะมีนักแข่งฝรั่งเศส นักแข่งอเมริกันมาร่วมการแข่งขัน เอ่อมันท้าทายตรงที่ว่าความชันความดิ่งและความ โค้งที่ ที่ หักไปหักมา ประกอบกับองศาที่ ชันมากกว่าปกติ ก็จะเป็นตัว โจทย์สำคัญของนักแข่งที่จะต้องหาวิธีหาเทคนิคหาสไตล์ที่จะเล่นกับสนามแบบนี้ได้ให้ได้ดี
ถือเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่มีความน่าสนใจไม่น้อย โดยเฉพาะในหมู่ของชาวเอ็กซ์ตรีมที่หลงใหลในความตื่นเต้น เร้าใจ และท้าทายอย่างสร้างสรรค์ และมาร่วมลุ้นกันว่าใครจะเป็นสุดยอดนักแข่งประเดิมสนามแรกของ สไลเดอร์ คิง ในปีนี้ AKARA RUNGRUANG ถ่ายภาพ กฤษทิพย์มาศรายงาน